เอศักดาคม ไทยประกันชีวิต มังกี้ไดเรกขอขอบคุณเอศักดาคม เอศักดาคมนะฮะเป็นศูนย์รวมพระเครื่องยุค 4.0 5.0 แล้ว ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนพระเครื่องเข้าสู่ตลาดออนไลน์แบบเต็มรูปแบบนะฮะ เอศักดาคมมีพระเครื่องพระเกจิชื่อดัง และเครื่องรางราคาเบาๆนะฮะให้คุณได้บูชากัน ซึ่งเกือบทุกวันนะฮะเขาจะมีการไลฟ์สดและประมูลกันด้วย หรือแม้แต่เป็นพระปิดตาแม่สีดาจันก็สามารถหามาบูชากันได้เลยนะครับผม และยังมี YouTube ชื่อส่องอย่างเซียนนะฮะเข้าไปติดตามได้เลยช่องเอศักดาคม ไม่แท้ยินดีคืนเงิน ขอขอบคุณไทยประกันชีวิตมะเร็งมีโอกาสเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยครับ ถึงแม้จะรักษาหายแต่ก็กลับมาป่วยได้ซ้ำอีก และมีค่ารักษาที่สูงมาก เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับตัวคุณเองและครอบครัว การมีประกันที่ตอบโจทย์ครอบคลุมรวมถึงโรคมะเร็ง สามารถช่วยแบ่งเบาภาระได้ ด้วยหลักประกันสุขภาพดีๆ ไทยประกันชีวิต Health Fit Multipay Cancer คุ้มครองมะเร็งทุกระยะ จ่ายผลประโยชน์สูงสุดถึง 5 ครั้ง รับค่าชดเชยเมื่อต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาล สามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วย สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิต หรือโทร 1124 ได้เลยครับ เบาใจทุกระยะมะเร็งร้าย ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจรายละเอียดของกรมธรรม์ประกันภัย ก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้งขอขอบคุณ Monkey Direct สินค้าเครื่องใช้ภายในบ้านมหัศจรรย์เขามีไม้ม็อบราคา 1,890 บาท ดูเหมือนจะแพงใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ามาก ปีหนึ่งมันยังไม่พังเลยครับ 2 ปีมันก็ยังไม่พัง 3 ปีก็ยังไม่พังครับ นอกจากนี้ยังมีฟองน้ำมหัศจรรย์ที่ขัดคราบฝังแน่นต่างๆ เช่น คราบชากาแฟ คราบน้ำที่เกาะตามก๊อกน้ำใครอยากได้ของดีของอึดถึกทนแบบนี้ไปติดตามได้เลยที่ Monkey Direct และขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอนะฮะ ใครอยากจะทำวิดีโอ presentation โฆษณาสินค้าทั้งเล็กและใหญ่ งานถ่ายทอดสดทั้งในและนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว production ทุกชนิดนะฮะ เรารับทำในทุกราคาที่คุณต้องการ มีงบเท่าไหร่ลองโทรเข้ามาคุยกับเราได้ที่อ้าปากค้างสตูดิโอครับผม เราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน คุณรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างหมายถึง
คุณรู้สึกถึงสถานที่คุณว่าหรือเปล่า
ใช่ คือรู้สึกว่ามันอยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่างเท้าเนี่ย มันก็เลยทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเราเหยียบยอดโบสถ์หรือหลังคาโบสถ์หรืออะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกอาการเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อือหือผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ แต่แค่รู้จุดคร่าวๆคร่าวๆคุณเห็นพื้นที่บริเวณนี้ไหมฮะ
ค่ะ
ที่มี
ที่หนูเดินไปเหยียบ
เนินที่สูงขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
นะบริเวณนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเป็นถึงเป็นเนินแบบนี้พี่เอก
คือตรงนี้จริงๆนะมีศาลา เขาสร้างศาลาค่อมไว้ศาลาดู
เป็นเหมือนศาลา
นี่ศาลาเลยแล้วเขาเพิ่งย้ายออกไป
ศาลาอเนกประสงค์กันเหรอฮะ
ใช่นี่ศาลาอันนี้เลย
อ๋อศาลาเล็กๆนี่นะ
นี่เลย
ที่ไว้พระก็คือศาลานี้เลย
ใช่ตอนแรกศาลานี้อยู่ตรงนี้
นี่คือศาลาเก่า
ใช่
เพราะนั้นจะต้องมีโบสถ์อยู่บริเวณอีกจุดหนึ่ง
ที่อาจารย์ที่ท่านบอกว่าตรงเนี้ย
ครับ
สังเกตไหมทำไมถึงมาเทปูนบริเวณนี้หมดเลย เพื่อปิดไม่ให้คนมาขุดคุยหน้าดิน
ทำไมอะฮะ
มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง
ครับ
ที่ก่อนที่ผมจะมาเนี่ยเขาถึงเทปูนปิดไปหมดเลย
อืม
มันต้องมีเหตุผลบางอย่างว่ามันจะอะไรไม่ทราบ ที่เขาปิดเอาไว้แต่ตรงเนี้ยเป็นหน้าของ
อือหือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเลยจริงๆ
ครับ
คือตรงนี้
อ๋อ
คุณ
วิหารนี้
ใช่เพราะหนูรู้สึกว่าตรงนี้มันปลอดภัย
เมื่อกี้ที่คุณนั่งอยู่นี่
ใช่
นี่คือของเก่าของวัดเลยหลวงพ่อดำหลวงพ่อขาวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเราเลย
อ๋อ
ซึ่งจำตอนที่คุณออฟพูดหรือใครพูดนะที่บอกว่าถ้ามีใครเอาของไป
อืม
จะมีอันเป็นไป
อืม
นี่เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นอีกที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อขาวเนี่ย
ใช่
ที่ถูกขโมยไปตัดเสียน
เคยโดนตัดเสียน
โอ้
จะรอดไหมเนี่ยคนออกไป
ไปคือนานหรือยังเกิดขึ้นนานยังพี่
นานนะครับนานคือเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านที่ต่อไปเนี่ยเขาอายุเยอะแล้วเขาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาสู้กันหมดเลย
ครับ คนตัดเสียนเป็นใครเป็นคนปกติหรือเป็น
แต่ เป็นคนปกตินี่แหละที่จะเอาแบบเหมือนกับเอาไปแล้ว
คนนอกหมู่บ้าน
เอาของไปขาย
ก็ไป
คุณเชื่อไหมเสียชีวิต
ไม่รอดครับ แล้วก็ตามกลับมาได้
ตรงนี้เลย ไหนคุณเห็นอะไรอ่ะ
ก็เห็นคนคอขาดนะอยู่นั้นน่ะ
เฮ้ยมีคอขาดยังไง
ไม่รู้เป็นผู้ชายคอขาดอยู่ตรงนั้นน่ะ
จริงเหรอ
จริง
ผู้หญิงผู้ชายเอาไปครับ
ผมไม่แน่ใจผมไม่ทันรุ่นนั้นแต่เขาบอกว่าคนที่มาเอาไปในที่ตัดเสนไปเนี่ยเสร็จแล้วก็คือไม่รอดแล้วของก็ค่อยเขาก็ไปตามจนเจอเอามาได้
อืมน่าจะนานแล้ว
แต่มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขามีเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่นี่แต่เราก็ได้แค่รับฟังว่าอ๋อจริงเหรอคนที่เอาไปเสียชีวิต
อ่าอ่าฮะ อ่า
แต่แล้วเขาพูดกันอย่างทุกคนไม่ใช่ว่าคนนี้พูดคนเดียวนะชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะพูดอย่างนั้นเลยว่าใช่ค่ะสมัยเด็กๆเคยได้ยินมาอย่างนี้อย่างนี้
ครับ เราลองเข้าไป ด้านนู้นไหมเผื่อเราจะได้ข้อมูลบางอย่างที่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพื้นที่แห่งนี้ ถึงมีพระเสียชีวิตกัน หมดเลย อ่ะงั้นไปกันครับ เอาละฮะมาถึงบริเวณนี้คือออฟไม่ได้เห็นตรงนี้นะ เห็นตรงไหน
เห็นตรงนู้นเห็นคนคอขาดใช่ไหมคะเนี่ยแถวๆตรงกองกองเนี้ยค่ะ
ตรงนี้ อ่าฮะแล้วตรงนี้ก็เพียบเลย
โอ้ใช่
อุ้ย
โอ้แล้วมันก็เป็นกลิ่นแบบ
อ่าฮะ ยังไงอะ
ไม่รู้มันเน่ามันแบบว่ามัน
กินสะอีสะเอียน
เออใช่มันบอกไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไรคะมันเป็นอวิชชาค่ะมันไม่ใช่เป็นดวงวิญญาณที่จับต้องได้อะ
อวิชชาคือ ที่ตอนแรกที่คุณบอกว่าเป็นเรื่องของอาคมอาจารย์เต้บอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อยุธยาก็จะต้องมีอยู่บ้างแหละ
อาคม
คือมันมีแต่ว่า ผมเสียวหลังเลยเหลือบมา
ใครเดินมา
เราไปยืนห่างๆดีกว่าเนาะ
ใช่ตะเกียบมันมีคนเดินผ่านหลังเลย
คือถ้าสมมุติว่าถ้าเราจะสื่อสาร เราสามารถลองแค่ถามนะ
หนูรู้สึกถึงผีโพงเหรอคะ หรือถ้าคนเหนือเรียกผีกะ ผีที่ตอนเป็นคนมีวิชาอาคมแล้วก็ตายไปก็เป็นผีอ่ะ
แปลงร่าง แปลงร่างได้
อ่าฮะ
ด้วย
ผมถามพี่อย่างนี้พอจะรู้เรื่องราวสมัยก่อนย้อนไป การทำอาคมการทำ คุณไสย
มี
ก็เคยได้ยินแต่ผู้ใหญ่เขาคุยกันนะแต่ว่าไอ้ที่เราไปสัมผัสเองก็น้อยแต่ที่มันเป็นไปได้คือก็ว่าวิชาบางอย่างเนี่ยแค่มันตกค้างอยู่ไงเหมือนกับบางทีเขาปล่อยไปแล้วแล้วก็เกิดว่าเจ้าของเขาเกิดเสียชีวิตไปก่อนเราก็ไม่ได้เรียกคืนมาเขาก็จะเปรียบเหมือนกับคนที่เวลาเสียชีวิตแล้ว
แล้วบริเวณนี้มีเหรอบริเวณมี
อันนี้ผมไม่ทราบไงเพราะอย่าลืมว่าอยุธยาเนี่ยเป็นพื้นที่สู้รบเยอะมากนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เป็นที่พื้นที่ที่ทำสงครามอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้เหมือนกับว่าเหมือนเงี้ยอย่างที่ว่าทำอาคมไว้แล้วก็เสียชีวิตก่อนเหมือนกับสัมภเวสีอ่ะยังไม่ถึงเวลามันก็จะล่องลอยใช่ไหมจะอยู่ไปเรื่อย
อ่า อ่า อ่าแล้วทำไมเขาถึงอยู่ตรงนี้ล่ะ
อาจจะเคยทำแถวนี้บริเวณนี้แต่ว่าตัวเอาให้มองเห็นภาพง่ายๆนะพี่เจเหมือนผลิตภัณฑ์หนึ่งอะค่ะที่ตัว
อืม
process มันยังไม่ครบทั้งวงจรของมันอะ
อืม
แล้วมันเกิดชะงักไปก่อนด้วยโรงงานจะปิดหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วมันก็ยังใช้งานไม่ได้อยู่อันนี้
เป็นไปได้ไหมถ้าสมมติผมแค่พูดเฉยนะเป็นการสันนิษฐานของผมนะเป็นไปได้ไหมว่าที่วัดแห่งเนี้ย
ถอดของ
มีคนทำ
มีคนทำ
อย่างนี้ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้ หนึ่งหาวัดล้างหาป่าช้าฝังของ เวลาจะทำคุณไสย
หาวัดล้างหาป่าช้า วัดนี้เคยล้างไหมฮะ
โอ้ว่าต้องน่าจะเคยนะครับเพราะมันเป็นวัดที่ต้อง มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมใช่ไหมครับแล้วมาบูรณะใหม่ตอนสมัยพระอาจารย์เป้าเนี่ยอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นร้างอยู่ก็ได้ เป็นไปได้เพราะสมัยนั้นพระอยุธยามีวัดร้างอยู่เยอะค่อนข้างเยอะนะ
อ่าฮะตรงนี้เคยอาจจะเคยเป็นวัดล้าง
ใช่เริ่มอีกทีตอน 2532
ใช่ คือเป็นอยู่แล้วเราไม่ใช่อ่านละเพราะว่าพระอาจารย์เป้าท่านมาบูรณะ
ครับ
แสดงว่าต้องเป็นวัดร้างมา
อะไรคือปี 32
อยู่ช่วงหนึ่ง
ไม่รู้เขาบอกว่า
ใครบอก
เป็นวัดตอน32
ใครบอก ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย3 คนนั่นแหละ
ผู้ชายพูดว่าผู้ชาย3คนผู้ชาย3คนที่คุณบอกว่า
ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
เป็นพระ
เป็นพระน่าจะเป็นพระค่ะ
พระสามผมใช้3รูปนะก็3 รูปนะ
สามรูปค่ะ
พระ3รูปเนี้ย เป็นพระที่ โดน กระทำโดยสิ่งที่มองไม่เห็นหรือ
หนูมองว่าเขาเป็นเจ้าบ้านเจ้าภาพเหรอ
เจ้าถิ่นอะ ขออนุญาตที่อาจจะใช้คำไม่ดีนะคำผิดนะ
เจ้าของ ถ้าสมมติว่าเป็นบ้านถ้าเป็นบ้านก็คือเจ้าของเดิมอ่ะ
ครับ อ่ะเจ้าของดั้งเดิม
เจ้าของดั้งเดิม
ที่เคยอยู่ที่วัดแห่งนี้
ใช่
วัดนี้เคยมี เจ้าวาด เท่าที่จำได้มีกี่รูป
ก็คือเท่าที่จำได้ที่ทีมเขาเอ่ยกันเลยชาวบ้านเนี่ยคือพระอาจารย์เป้ารูปแรก
พระอาจารย์พระรูปแรก
ใช่
2
ก็ไปเป็นพระอาจารย์เผื่อน
3
สามก็เป็นพระอาจารย์เลิศ
4
พระอาจารย์สมาน
5
ก็เป็นพระอาจารย์องค์ปัจจุบันพระอาจารย์สิงห์
เท่าที่นับได้มีอยู่ 5นะ
เท่าที่นับได้
เขาบอกว่า อาตมาไม่ใช่เจ้าอาวาส
ไม่ใช่เจ้าวาดแล้วเป็นใครครับ ขออนุญาต
อาตมาเป็นพระธุดงค์ โอ้ยไม่อยากใช้ไม่อยากเล่นน่ะเข้าใจไหมหนูไม่รู้ว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะค่ะคือถ้าสำหรับหนูคิดว่าถ้าเป็นคนเป็นพระถ้าบวชเป็นพระแล้วอะบั้นปลายมันควรจะ มรรคผลนิพพานหรืออะไรก็แล้วแต่
คุณเห็นอะไรคุณเห็นอะไร
แต่ว่าอันเนี้ยมันก็สองจิตสองใจหนูอีกว่า
ว่า
คือหนูก็ไม่ได้เห็นเป็นรูปร่างเป็นคนที่มาแบบเป็นปราก
อืม อืม
ฏตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเห็นเป็นได้ยินเป็นเสียงรู้สึกถึงหรือพลังงานอะไร ประมาณเนี้ยคือไม่ได้เห็นเป็นตัวตนอ่ะก็เลยคิดว่าที่เห็นที่รู้สึกนะคือรู้สึกเป็นรูปร่างผู้ชาย3คน
รู้สึกถึงอะไร อืม
ตอนแรกเลยอะแต่ว่าพอเสียงพูดที่มันพูดเข้ามาเนี่ยโดยสรรพนามที่เขาใช้แทนตัวหรือว่าเรียกเราเนี่ยคือมันเป็นอาตมากับโยมไง
อาตมากับโยมแปลว่าพระสามรูปเลยที่คุยกับเราอยู่
ใช่
ผมถามพระสามรูปนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดการเสียชีวิต
โอ้แย่งกันพูดอะ
คุณได้ยินเสียงที่แย่งกันพูดนี่ต้องฮะ
โลภ แต่ทุกคนพูดเหมือนกันคือโลภ
โลภคำว่าโลภนี่ไม่ได้บอกว่าพระโลภนะ
พี่เจถามว่าทำไมพระถึงมรณภาพ ใช่ไหมตอนแรก
ใช่ใช่ใช่
ท่านก็พูดมาว่า3คนพูดเหมือนกันคือคำเดียวกันคือโลภหมายถึงว่าที่จับใจความได้นะคะพี่เอกถามว่าแล้วท่านโดนทำร้ายไหม
อืม
ท่านก็บอกว่าใช่เราโดน
ฮะ
ฟันอะฟันขาดสะพายแร่งอย่างเงี้ย
อุ้ย ยุคไหนเนี่ย
สมัยไหน
ก็แสดงก็จะเป็น นานมาแล้ว คือตอนนี้ถ้ามีได้สองกรณีนะครับที่จากฟังนี้
ครับ
ว่าคำว่าโลภเนี่ยถ้าเป็นผมจะตีความว่าในสมัยของท่าน
อืม
เนื่องจากมีคนโลภ ทำร้ายท่าน
อืม
แล้วปัจจุบันนี้ถ้ามีคนโลภ ก็จะทำร้ายตัวเอง คือพระในปัจจุบันถ้ามีความโลภใช่ไหมก็จะทำร้ายตัวเองถึงเสียชีวิตด้วยหรือเปล่าที่เกิดเหตุการณ์ใช่ไหมรุ่นหลังๆที่มีพระเสียชีวิตเนื่องจากว่าเกิดจากความโลภของตัวบุคคล
ทำตัวเองทุกคน
ทำตัวเอง
คราวนี้ผมอยากฟังจาก หลวงลุงพอดีหลวงลุงท่านมาพอดีกราบนมัสการครับหลวงลุงครับ
เจริญพร
กราบนมัสการครับ
สาธุ
หลวงลุงสิงห์ตั้งแต่มาถึงตรงนี้น้องออฟเนี่ยได้ยินเสียงพระทั้งหมด3รูป
บอกข้อมูล
เล่าเรื่องราวให้เราฟังแล้วทีนี้ผมก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการเสียชีวิต เมื่อสมัยก่อนนะฮะทำไมถึงมีการเสียชีวิต หลายรูปมาก พระทั้ง3รูปเนี่ยท่านบอกว่า โลภ
ขอเจริญพร อันนี้เท่าที่อาตมาได้พอได้ประเมินจากคำว่าโลภจากคุณโยมเนี่ย อันนี้ก็ขอชมเชยว่าถูกต้องโยม เป็นสิ่งที่โยมเขาพูดได้ถูกมาก สิ่งที่โยมพูดว่าโลภเนี่ย มันเป็นหายนะของวัดสามดิษฐ์จริง ที่ผ่านมาคุณโยมดูด้านนี้ ตั้งแต่ต้นโพต้นนั้นมาเนี่ย
ต้นโพต้นที่เราพูดถึงนะ
และที่ ใช่ที่เธอไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ตรงนั้นคือบริเวณเป็นเชิงตะกอนเผาศพ แล้วก็มีศพอยู่ในละแวกนี้ทั้งหมด จะต้องมาเผาที่สามดิตใต้ต้นโพห่างออกมาที่เธอยืนกันเลยเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
อันนั้นคือเมนเผาศพแต่เป็นเมนลอยเมื่อก่อนก็จะมีเชิงตะกอนปูนขึ้นมา
ครับ
ตรงนี้ ตรงพระโบสถหลังนี้รวมทั้งที่ตรงโกฏกระดูกนี้ด้วยเนี่ยโยมฟังให้ดีนะต่อไปนี้โยมจะได้เห็นความจริง ตรงพระอุโบสถทั้งหมดตรงนี้ อาตมาก็เคยได้พบกับท่านที่เธอพูดถึงนี่แหละ
อ้าว
ท่านเมื่อก่อนเนี่ยท่านจะมีบริวารเป็นเปรตเยอะมาก
ใช่ครับ
ได้ยินอยู่ครับ
ยังอยู่ครับ
ท่านเป็นเปรตเยอะมากท่านปู่โสมท่านนี้แหละมาบอกอาตมา
บอกว่าอะไรครับ
ว่ามีพระพุทธรูปทองคำหนึ่งองค์ตอนนี้ ถูกคนขโมยไป
หนึ่งองค์
หนึ่งองค์แต่อีกสององค์เนี่ยอาตมาเก็บรักษาไว้
ครับ ทั้งหมดมี3องค์
สามองค์
ขนลุกครับคุณคุยกับพระกี่รูป3รูป
จริงๆที่คุณโยมพูดถึงไม่ใช่กุฏิเป็นอุโบสถ อุโบสถ ที่สร้างขึ้นแล้วก็เนี่ยตรงประตูเนี่ยตรงหลังตั้งบริเวณพื้นโบสถ์ทั้งหมดนี่แหละ
ลุงผมขออนุญาต
เป็นพระอุโบสถ
ด้านนี้เลยครับ
มาคุณโยมตามมา